สวัสดีจ้า วันนี้แม่นะก็มาเริ่มต้นด้วยการเจียวหนังไก่เลย วันนี้แม่ก็ทำข้าวมันไก่อะเนาะ แต่ว่า ตื่นสาย ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 2โอ้ my god กดเลื่อนไปจ้าตี 3นี่แม่ก็รีบมาเลยเจียวหนังไก่ต้มน้ำซุปต้มไก่รวมกันไปเลยจ้ะ อันนี้แม่ก็แบบ ขาตั้งกล้องก็พัง แล้วก็แบบวุ่นวายมาก แล้วก็ตื่นสาย อันนี้เป็นไก่หมักไว้แล้วจะทอดเนาะ คือแบบ สถานการณ์เร่งรีบมาก อันนี้เตรียมทำไว้ทำน้ำจิ้ม คือแม่ทำคนเดียวเนาะ ก็คือแบบโอ้โห แลวุ่นวายมากเลยกับชีวิต ไม่ใช่คอนเทนต์ใดๆทั้งสิ้นชีวิตจริงทั้งสิ้นจ้า บอกเลยว่าชีวิตจริงแม่ เดี๋ยวแม่ต้องรีบหุงข้าวนะ อันนี้แม่เอากระเทียม แล้วก็ขิง แล้วก็รากผักชี กระเทียมลงมาผัดเลยกับหนังไก่เนาะ ตามรูปเลยจ้ะ แล้วก็คือแบบที่แม่ก็คั่วไปเนาะ ผัดไปอะจ้ะ มือก็ส่ายจ้ะ เพราะว่ากล้อง อันนี้แม่ซาวข้าวไว้แล้วเนาะ แล้วแม่ก็เลยเอาข้าวที่แม่ล้างไว้แล้วอะมาผัดกับที่แม่ผัดไว้จนหอมแล้วอะ เครื่องเทศที่แม่ ผัดไว้ แล้วแม่ก็ปรุงน้ำปลาน้ำตาล แล้วก็คือแบบให้มันข้าวมันมีรสชาตินิดนึงเนาะ แล้วเราก็ผัดต่อไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะนำไปหุง อันนี้เดี๋ยวช่วงนี้แม่จะตัดไปเลย เพราะว่าแม่ถ่ายคนเดียวแล้วมันก็รีบ คือแบบมันไม่ได้มีเวลาถ่ายเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำข้าวมันไก่เสร็จแล้วเนี่ยแม่ก็มา ปั่นน้ำจิ้มเลย แม่เอาข้าวไปหุงเสร็จแล้ว ปั่นน้ำจิ้มก็จะมีขิงกระเทียมพริก แล้วก็ รากผักชี แล้วแม่ก็จะปรุงไปเลยนะก่อนปั่น แม่ก็ใส่น้ำตาลไปจ้า ค่อยๆปรุงไปนะ ค่อยๆแต่งแล้วก็ชิมไปเนาะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำส้มสายชู ชูรสนิดนึงจ้า แล้วเราก็ลองไปปั่นดูเนาะ ตามรูปแม่เลยจ้า แล้วแม่ก็ใส่ ซีอิ๊วหวานไปนิดนึง เพื่อแต่งสีให้สวยงามเนาะ แล้วคราวนี้ก็ เอาไปนำไปปั่นเลยจ้า แล้วเราก็เอาน้ำซุปที่เราต้มไก่อะมาเติม แล้วก็เราก็ชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เอารสชาติตามเราชอบเลยนะ นี่เราปั่นเสร็จแล้ว สีสันก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้แม่เติมซีอิ๊วหวานไปนิดนึง แล้วก็เติมน้ำซุปไปแล้ว แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูไปนิดนึง แล้วก็น้ำตาลไปนิดนึง น้ำปลานิดนึงนะจ๊ะ อันนี้ค่ะแม่ทำไมตัดมานี่แล้วมันกลัว อ่ะ มาใส่ไก่ละ แต่ช่วงเวลาที่แม่รอข้าวสุกเนาะ แม่ก็ไปรีดผ้า เพื่อที่จะส่งลูกค้าเนาะ อันนี้ก็ให้ดูไป น่ากินไหม 30 บาทจ้านี่ พอเวลาที่แม่หุงข้าวตี 3:49จ้ะ เสร็จแล้วแม่ก็ไปรีดผ้าต่อ เพื่อที่จะนำไปส่งลูกค้าเหมือนกัน อ่ะ ให้ดูไก่วนไปจ้า ไก่ทอดกรอบๆเนาะ ตอนทอดไก่แม่ไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะ เพราะว่า แม่เร่งรีบมากเลยอะ ดูไปจุกๆ ติดตามช่องแม่ได้นะคะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ กับครอบครัวตอตกลมจ้า ขอบคุณค่ะ